โอเคครับการเซตอัพทุกท่านนะครับวันนี้เรามาแปลกตาแปลกใจกันหน่อยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Digimon New Generation ครับ เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ครับของค่ายบันไดนะครับนะนะโดยพัฒนาโดยไม่ได้พัฒนาโดยค่ายบันไดครับพัฒนาโดยค่ายของประเทศจีนครับนะเพราะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมภาษามันเป็นภาษาแบบภาษาจีนนะครับนะวันนี้มาอยู่กันที่เซิร์ฟจีนครับกับ Digimon New Generation ครับนี่เดินให้ดูเลยครับเห็นไหมภาพเขาสวยมากครับดูดิ อืม โอเคครับสำหรับระบบสำหรับวันการรีวิวครั้งนี้เราจะมารีวิวระบบเกมแบบเอาคร่าวๆแล้วกันนะ สำหรับเกมนี้อย่างที่เราครับมันเป็นเกม Digimon ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับก็ต้องมีการปั้น Digimon กันนี่นะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับนี่ก็คือทีมปัจจุบันของผมนะครับนะที่ผมเล่นมาครับตอนนี้ก็เล่นมาได้เดือนกว่าแล้วนะครับสำหรับเกม Digimon New Generation นะ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะมีอาคูมอนครับแล้วก็เฟรมใช่ไหม เฮียเฟรมครับโอมิกามอนครับแล้วก็เอ่อตัวนี้เลยครับ นี่ ครับก็คือมีประมาณนี้เลยตัวในคันของผมครับสำหรับ Digimon ครับวิธีการแปลงร่างของเกมนี้จะต่างกับ Digimon Realize นะเพราะว่าเป็นเกมพัฒนาที่พัฒนาคนละค่ายแล้วก็ระบบเกมต่างกันด้วย อย่างแรกครับเกมนี้เวลาจะพัฒนาร่าง Digimon น่ะเราจะกดมาที่ตรงสีเหลืองตรงนี้ถ้าตัวไหนอะที่พัฒนาสุดแล้วมันจะไม่มีครับเห็นไหมอย่างตัวเนี้ยพัฒนาร่างขั้นสูงสุดแล้ว แต่ตัวเนี้ยยังครับคุณก็กดเข้าไปครับก็ก็จะมีให้คุณเลือกสายครับหรือบางตัวก็คือมันมีแค่สายเดียวครับนะถ้าให้ยกตัวอย่างใช่ไหม ก็นี่กดเข้ามาตรงนี้เลยครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เลยเห็นไหมก็จะมีแค่สายเดียวให้เราเล่นครับนี่ก็คือพัฒนาตรงสายแต่บางตัวก็คือจะมีให้เราเลือกครับว่าจะพัฒนาเป็นตัวไหนครับมีสองสายประมาณนี้เลย ซึ่งวิธีการก็คือถ้าเราเป็นร่างสุดยอดครับก็คือ Digimon ระดับโตเต็มวัยจะเป็นร่างสุดยอดใช่ไหมเออหรือร่างสมบูรณ์เนี่ยอันไอ้นี้ผมก็ไม่ค่อยรู้แล้วจำไม่ได้ครับก็เราจะต้องใช้ตัวชิปตัวนี้ครับนี่ชิปแดงๆตัวเนี้ยของร่างสุดยอดครับในการอัพครับแล้วก็ใช้ของตรงนี้เลยซึ่งสามารถลง dungeon ได้นะครับในการหานะแล้วก็อย่างนี้ก็คือไอ้ที่เราเห็นว่าศูนย์ทับห้าก็คือหนึ่งเลยอ่ะเราต้องใช้ Digimon เนี่ย ที่เป็นระดับสีทองครับหรือร่างสมบูรณ์เนี่ย ห้าตัวนับกดเนี่ยเห็นไหมก็จะสามารถแปลงร่าง Digimon ได้นะครับนี่ เห็นไหมแต่แต่ถ้าเป็นพวก Digimon ที่เป็นระดับเต็มวัยอ่ะตัวเต็มวัยอย่างเงี้ยก็คือจะใช้แค่ตัวหินตรงนี้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัว ระดับตัวเต็มวัยเหมือนกันอ่ะ เห็นไหม ห้าตัว นี่อย่างนี้เลยครับก็จะกดพัฒนาร่างได้ครับนี่นะครับเห็นไหมพัฒนาร่างเกมนี้มันง่ายไหมล่ะง่ายมากครับนะ ส่วนส่งหินพัฒนาร่างเราจะเอาจากไหนครับง่ายๆครับกดที่มาตรงรูปไข่เนี่ยมันจะมีกาชาให้เราเปิดครับซึ่งวันนี้ครับซึ่งพูดกันนะว่าไอ้ตู้กาชาของเกมเนี้ยมันจะเปลี่ยนทุกวันนะครับนี่ก็คือคุณสามารถกดดูได้นะเห็นไหมว่าวันต่อวันพรุ่งนี้จะเป็นตัวอะไรเข้ามาเห็นไหมมีเยอะเลยนะครับนี่แล้วคุณก็สามารถกดอย่างเงี้ยแล้วก็ทำการเสียเพชรห้าร้อยเพชรครับ ก็เราก็จะทำการ พูดง่ายคือเหมือน reset วันได้ครับนี่คือคือจะบอกว่า reset วันก็ไม่ถูกต้องพูดว่า reset ตู้ครับเออให้เป็นตู้ที่เราอยากได้เผื่อวันเนี้ยเราไม่ชอบการูมอนเราเราชอบตัวเลมอนเราก็ไปกด reset ตู้เป็นเลมอนก็ได้ครับเสียประมาณห้าร้อยครับ นี่เราจะใช้ตัวตั๋วครับตั๋วเขียวครับในการเปิดนะครับเปิดสิบครั้งแล้วก็ดีนะสำหรับใครที่ดวงซวยครับก็คือเปิดมันจะการันตีที่หนึ่งร้อยครั้งนะก็จะได้ตัวชิปตัวเนี้ยมาครับเพื่ออัพตัว Digimon เป็นร่างสุดยอด ครับประมาณนี้เลยเกมนี้สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับตรงนี้เลยครับนี่ นะสามารถมากดรับของรางวัลกดอะไรได้ครับยืมตัวเพื่อนก็ยังได้เลยนะครับ นี่แล้วก็มีกิจกรรมครับต่างๆครับก็เข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะเออ นะครับแล้วก็เออมีอะไรอีกระบบกิลนะครับนี่ก็ระบบกิลครับสามารถมาเล่นกับเพื่อนนะครับสร้างกงสร้างกิลกันได้ครับนี่มี quest ต่างๆครับให้คุณเลือกเล่นนะแล้วก็จะมีพวกกระเป๋าใช่ไหมโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้มี partner เลยนะนี่จะมีให้เราเลือกประมาณสี่คนความจริงไม่ใช่สี่คนหรอกมันมีเยอะกว่านี้เนี่ยประมาณ ห้าหก คนเห็นจะได้ครับแต่ว่ามันต้องปลดล็อกก่อนไงนี่อันนี้ผมปลดล็อกมาสี่คนแล้วครับนี่ประมาณนั้นครับ นะสำหรับ partner แล้วก็มีระบบฟาร์มครับ นี่มีระบบฟาร์มต่างๆครับนี่ก็คือจะเป็น พี วี พี กิลกิลวอครับเออแล้วก็จะเป็นเออที่ฟาร์มตั๋วครับตั๋วเปิดกาชาครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ฟาร์มไอ้นั้นนะครับที่อัปเกรด Digimon ครับนะ นี่แล้วก็มีมากมายครับหลายโหมดเลยนะครับวันนี้คลิปนี้จะไม่เอาให้ดูเอาเป็นคลิปแบบสั้นๆดีกว่ารีวิวเกมเบื้องต้นครับนะให้ทุกคนรู้จักเกมนี้ครับเกมนี้สามารถโหลดได้ จากสองแอปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดูนะนี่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 ขึ้นด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้เลยนะครับนะ นี่สองแอปนะครับ โอเคแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างด้วยนะเซิร์ฟที่ผมเล่นจะเล่นอยู่ที่เซิร์ฟหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้นี่นี่คือ ยู ไอ ดี นะนี่แล้วก็ชื่อผมครับนี่มันนี้เลยนะครับ add กันมาได้ครับเวลห้าสิบสามนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับ ก็จากนั้นก็คลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ